สวัสดีครับ วันนี้พอดีจะมาแนะนำสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับ Extension ตัวหนึ่งที่ ใช้สำหรับการขยายหน้าจอ นะครับ ตอนที่เราอาจจะใช้หลักการแคปหน้าจอ อยากให้ภาพมัน ใหญ่เต็มหน้าจอ มากๆ อันนี้หรือว่าการแสดงผลงาน นะครับ นะมันก็จะมี Extension อีกตัวหนึ่ง นะเมื่อวานผมลองใช้แคปหน้าจอเพื่อส่งงานคร่าวๆไป นะครับ เพราะว่า จากที่สังเกตที่หน้าจอเนี่ยมันจะมี แถวของเมนูแถวของ extension อะไรเนี้ยค่อนข้างเยอะทำให้ตัวขนาดหน้าจอแสดงผลเนี่ย มันเหลืออยู่ ไม่เยอะนะครับ เวลาที่เราจะ ดูหรือแคป มันเนี่ยมันให้บางทีมันก็จะดูอึดอัดนะครับนั้นมันก็จะมีผมก็เลยไปหาลองหาเคยผ่านๆตา ว่ามี extension อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ สามารถ ปิด พวก เมนู toolbar พวกนี้ได้นะครับ เพื่อเราจะมาใช้แสดงผลชั่วคราวได้นะครับ ก็ไปหาเจอมานะครับ ชื่อว่า AMS นะฮะ Windows Setting นะครับ นี้มันจะ ซึ่งมันจะให้เราเลือก off หรือแสดงผล ส่วนที่เราต้องการได้นะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้งานนะครับผม อย่างแรกก็การโหลด extension นะครับ นะก็เข้าไปที่ extension warehouse นะครับผมนะครับ เสร็จแล้วพิมพ์คำว่า AMS ลงไปนะครับ มันจะขึ้นว่า AMS Windows Setting แล้วก็ กดเลือกตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมาเลือกตัวนี้ที่จริงผมไม่แน่ใจว่ามันต้องเดี๋ยวผมกลับไปก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันลงทั้ง2อันหรือเปล่านะฮะแต่เมื่อวานเนี้ยผมลงตัวนี้ตัวเดียว นะครับ ก็คือ AMS Windows Setting เนี่ยมันก็ใช้งานได้ นะครับ วันนี้เลยลองลงเพิ่มไปอีกนะครับ ก็ดูก็ไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ install ลงไปนะครับผม อันนี้ผม install ไว้อยู่แล้ว แต่ลงทับไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้พอขึ้นมามันจะโชว์ตัว toolbar ตัวนี้ขึ้นมานะครับผม นะ จริงๆตัวที่ใช้จริงๆเนี่ย ขอดูก่อนอ๋ออันนี้ อ๋อโชว์ menu bar ตัวนี้นะครับ ตัวอย่างการใช้งานเนี่ยนะครับก็ง่ายๆก็คือถ้าผมอยากปิดตัวนี้นะครับปิดแต่ละส่วนเพื่อให้หน้าจอมันใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับผมก็ เลือกมาตัวนี้นะครับแล้วก็กด นะ มันก็จะมีโหมด Maximize Normal แล้วก็ Full Screen ให้นะครับอันนี้ถ้า Full Screen ก็คือ ขอบบนล่างมันก็จะหายไป นะครับ สังเกตว่าพอ Maximize เสร็จ มันก็จะกลับมานะครับแต่เมนูยังอยู่นะครับ Normal นะครับ คราวนี้ตัวที่ ใช้งานอีกอันหนึ่งนะครับที่เราเลือกจะใช้ปิดก็คืออย่างแบบตัวนี้เนี่ย ถ้าผมจะแคปหรือจะโชว์เนี่ยมันจะติดอยู่ตรงเมนูพวกนี้นะครับที่ค่อนข้างเยอะ นะฮะคราวนี้ถ้าผมจะ ลบออกไปมันก็ต้องเหมือนมันก็ต้องทำมาใหม่แล้วนี่มันค่อนข้างยุ่งยากนะครับ อันนี้เขาจะมีให้เลือกนะครับเช่น off ตัวเมนูไป off view border นะครับ off ที่สำคัญตัวนี้คือ off toolbar ไปนะครับ อันนี้ผมอาจจะเหลือไว้ที่ scene นะครับ status bar เอาออก นะฮะ scene bar ออกอย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้ผมให้ เอา default tree ออกไปด้วยนะครับเนี่ย scene ผมอาจจะเอา scene bar กับ menu bar ไว้เพื่อใช้งานเนี่ย ถ้า จากที่เห็นเนี่ยนะครับ มันก็ อาจจะเห็นว่าหน้าจอเราจะเต็มมากขึ้นเราสามารถแคปรูปได้ใหญ่ไม่อึดอัดนะครับผม นะ ยังสามารถเลือกซีนเลือกอะไรได้อยู่ นะครับ คราวนี้ถ้าเราอยากให้ตัวนี้มันหายไปนะครับก็ปิดมันนะฮะ คราวนี้มันหายไปแล้วมันมายังไงเราก็ต้องมาที่ setting นะครับ นะ ก็มาเลือกตัวนี้แทนได้นะครับ toolbar นะฮะ นะครับ ก็สามารถเลือกคืนมาได้ส่วนแต่ตัว default tray เนี่ยต้อง มาโชว์เอาเองนะครับ จากเมนูเหมือนเดิม นะครับ อันนี้ก็อาจจะมี ประโยชน์ นะครับ อยู่พอสมควรเลยแหละ เพราะว่า อย่างน้อยเนี่ย ก็อย่างผมสามารถ ส่งงานเร็วๆ ก็ บางที สามารถแคปหน้าจอส่งไปได้เลยนะครับ ผม capture หน้าจอส่งไปได้เลย ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งจอมันก็จะดูขยายขึ้นไม่อึดอัดนะครับ จากเมนูต่างๆนะครับ นี่ครับ โอเคก็ สั้นๆแค่นี้ครับนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ เป็นทริคเล็กๆ เอามาใช้งานกันนะครับผม โอเค วันนี้ก็คงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ